นี่นะครับสภาพหมายของเราในวันนี้
Ku ingin bagai mutiara terjaga di dasar samudra, cantik sekilau mentari,
เป็นคลองติดถนนครับ
cantik sewarna pelangi. You see, behind my veil I'm a queen. I have a beauty that nobody seen. Luckily precious I have been.
ครับสวัสดีครับนะวันนี้เราพากันมาตกปลาหน้าคลอง
You see,
พุทธสาร 3ในซอยวัดลาดประดุกนะครับ
behind my veil I'm a queen.
วันนี้เรามาทางซอยบ้าน กล้วย
I have a body that nobody seen.
จะมีทางลัดไปหากันได้นะครับ
Luckily precious I have been.
หมายก็จะเป็นหมายหน้าฝาย รถก็มีรถผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อยๆเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับว่าจะมีตัวปลาหรือเปล่าเพราะมีรอยเขาหว่านแหอยู่นะครับ
Indahku hanyalah miliknya, indahku untuk cintanya.
ชมกันเลยครับ ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนขับรถมาครับ
Cantik sekilau mentari,
เราย้ายมาหมายตรงศาลา
cantik sewarna pelangi.
ตรงข้ามหน้าบ้าน
You see,
คนในซอยนี่นะ
behind my veil I'm a queen. I have a beauty that nobody seen.
ได้ขออนุญาตเขาเรียบร้อย
Luckily precious I have been.
รถเสียงดังเหมือนเดิมครับ
You see, behind my veil I'm a queen. I have a body that nobody seen.
ชมกันเลยครับนะ
Luckily precious I have been. Indahku hanyalah miliknya, indahku untuk cintanya. Cantik sekilau mentari, cantik sewarna pelangi.
เป็นหมาธรรมชาตินะครับ เราไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเขาน่าจะตกกันบ่อยมาครับ
Behind my veil I'm a queen. I have a beauty that nobody seen. Luckily it's precious I have been. You see,
ส่วนนี้ก็เบ็ดของผมนะครับ
behind my veil I'm a queen. I have a beauty that nobody seen.
อันนี้ก็ เบ็ดของเจ้านัทครับ
Luckily precious I have been.
วางคนละที่เลย
You see, behind my veil I'm a queen.
กำลังเล่นอยู่ น้ำไหลอย่างนี้ไม่รู้จะ
I have a beauty that nobody seen.
มีตัวหรือ เปล่า
Luckily precious I have been.
ผมมาต่อครับ
You see, behind my veil I'm a queen. I have a body that nobody seen. Luckily it's precious I have been. Indahku hanyalah miliknya.
Ku ingin bagai mutiara terjaga di dasar samudra.
เป็นเรือของชาวบ้านเขานะครับเขาน่าจะ
Cantik sekilau mentari, cantik sewarna pelangi. You see,
ใส่เบ็ด
behind my veil I'm a queen.
ไว้ตามข้าง ฝั่งตอนกลางคืน
I have a beauty that nobody's seen. Luckily it's precious I have been. You see, behind my veil I'm a queen. I have a body that nobody's seen.
ทำไมเขาไม่เห็นทุ่นวะ
Luckily it's precious I have been.
ทุ่นอะเล็กนิดเดียว
Indahku hanyalah miliknya, indahku untuk cintanya. Cantik sekilau mentari, cantik suara pelangi. You see, behind my veil I'm a queen. I have a beauty that nobody's seen. Like
2 hours later.
แต่นี้นะครับนะเราได้ทำการตกมากันสักพักหนึ่งแล้วครับยังมีอาการเล็กน้อยครับแต่ยังเงียบอยู่นะครับ ปลาเล็กปลาน้อยเข้ามาต่ออยู่นะครับชมกันต่อนะครับ นี่ครับนะ ก็ว่าอยู่ทำไมปลาเล็กไม่มี ปลาชะโดมันเข้ามากวนนะครับเมื่อกี้ มันเป็นฝูงปลาชะโดตัวใหญ่แล้ว ลูกมันโตแล้วครับ พ่อแม่มันทิ้งไปแล้วครับ อยู่กันเป็นฝูง ปลาเล็กก็ไม่เข้าใกล้ เบ็ดเลยครับ ชมกันต่อครับ นี่แหละ น่าจะวางเบ็ดไปตรงพื้น
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.
รอบหน้าถ้าได้มานะเอาขนมปังมาใส่เนาะ แล้วที่บ่อตรงที่เราคุยกันเป็นไง
ก็มันบ่อยาวเหมือนของที่นี่แหละแต่แค่ว่ามันจะแคบมันก็มันยาวพอๆกันนี่แหละพี่ แต่มันเอาปลานิลออกโลละ80ไง แต่ค่าเข้ามันแค่คันละ40
อ๋อ
ปลานิลก็น่าไม่ถึงโลหรอกตกขึ้นมาก็เท่าฝ่ามือ
เอาไว้สิ้นเดือน เดือนหน้า เดือนหน้าเราจะมีทริปไปเที่ยวกันนะครับนะ ป้าป้าอาอาพี่ๆน้องๆเด็กเล็กแดง เดือนหน้าเราจะมีทริปไปเที่ยวนะครับ ถ่ายบรรยากาศดีๆ แล้วมาฝากน้าๆนะครับ ยกมันดึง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 
โอ้ยหลุด กินเมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว
ทำไมมันเดี๋ยวทำเหยื่อดีๆ เหยื่อมันจะหลุด เอาละครับชิงหลิวเริ่มมีอาการนะครับนะ แต่ว่าหน้าดินยังเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บอยู่เลย เหมือนปลาตะเพียนเลย อะไร ไม่เห็นตัว ทุ่นเล็กจัด นี่ไงนี่ไง
ไม่ค่อยตก
ไว้ที่เดิมเนี่ยเมื่อกี้มันกินตรงไหน ลมก็แรงจัดฮะ เอาครับแล้วนะ ตอนนี้บรรยากาศมันก็เงียบเหงาเลยนะตั้งแต่ปลา ฝูงปลาชะโดมา กวนปลาเล็กครับ ผ่านไป3 ชั่วโมงครับ ไม่มีปลากินเลยครับ ผมก็จะลองดูสักชั่วโมง2 ชั่วโมง ว่าปลาเล็กจะเข้าหรือเปล่า ปลาใหญ่ก็น่าจะไม่มีนะครับเพราะเขาใส่ตะข่ายเยอะ นี่อยู่ในร่มครับเป็นศาลาครับศาลาหน้า บ้าน ของ ชาวบ้านครับ ผมก็จะดูรอดูอีกสักพักนะครับ ชมต่อเลยครับนะ โดนมาเป็นฝูง นะ ไม่ก็